ล่าล่าดีใจนะที่เจอฝนอีกอ่ะ ฝนมาอยู่กับล่านะนะนะ แล้วก็ ฝนห้ามดื้อด้วยนะโอเคไหม
ขอบใจมากนะล่า ฝนจะไม่ดื้อกับล่าแล้วล่ะ แล้วก็ไม่หนีด้วย
โอเคดีเลยดีดี หินจะได้ไม่ดุ รู้ไหม หินอะแอบชอบฝนนะจะบอกให้
ลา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  เป็นเป็นเด็กเป็นเล็กพูดอะไรน่ะ
ล่าพูดถูกแล้วอ่าง อย่าไปดูล่าเลย
นี่นายหิน นายอย่ามามั่วนะ ใครรักนายกัน
พูดถูกแล้วหินอะชอบฝน
พอแล้ว ขึ้นบ้านเร็ว
หิน หินรักฝนหินรักฝนหินรักฝน
ไปเร็ว
เขินเหรอฝน เดี๋ยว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 หินอะ
เร็วเลย พอได้แล้วล่ะ
หินอะ ชอบฝนนะจะบอกให้
นี่นี่นี่รับรักกันแล้วเหรอ
ยังฉันก็แค่หยอกเล่นเนี่ย
อ่าอ่าพี่พี่หินเป็นคนดีๆไม่ชอบชอบชอบเป็นหมา
ว่าใครหมา พูดดีๆนะเว้ยอ่างเฮ้ย เรื่อง
ก็ก็ก็พี่ไง หมาหมา หยอกไก่อ่ะ
อ่าง ว่ายังไงเรื่องลุงตองเจ
เรื่องเรื่องที่จะกลับไปน่ะเหรอ
ใช่ ฉันว่าฉันจะกลับไปสู้กับมันดู แต่ว่าจะไปตั้งหลักที่หมู่บ้านชายแดนทางเหนือก่อน
ก็ก็ดีดีนะพี่ อย่างน้อยเนี่ยก็อยู่ในเขตประเทศไทยที่ที่นั่นมีมีกฎหมายคุ้มครองเราเรา
งั้นไม่บอกพวกเราเตรียมตัวเราจะออกพรุ่งนี้เช้า ไป
บัคกะบูอินเตอร์